สวัสดีครับผมธนเดช พงษ์สกุลโชตินะครับผู้นำระดับ Triple Diamond ของบริษัท Big Sun Alpha Line วันนี้เรามาทำความรู้จักกับแผนการตลาดของบริษัท Big Sun Alpha Line ครับแน่นอนครับ แผนของบริษัท Big Sun Alpha Line นี่คือไม่ได้สลับซับซ้อนนะครับเป็นแผนที่แบบง่ายๆเข้าใจง่ายๆเรามาทำความรู้จักนะครับที่ไปที่มาของรายได้นะครับว่าเป็นยังไงมาดูนะครับ อันดับแรกครับเราร่วมหุ้นนะครับ เราสมัครสมาชิกก่อนครับ200 บาทครั้งเดียวตลอดชีพนะเอกสารก็คือจะมีสำเนาบัตรประชาชนกับหน้าบัญชีธนาคาร นะหรือว่าบุ๊กแบงค์นั่นแหละครับ ยกเว้นในส่วนของธนาคารอาคารสงเคราะห์กับธนาคารออมสินนะที่ไม่อยู่ในเงื่อนไข นะส่วนธนาคารพาณิชย์ทั่วไปก็นะใช้ได้นะครับ อย่างแรกก็คือที่ผมบอกคร่าวๆก็คือบัตรกับหน้าบัญชีธนาคาร ทีนี้นะครับในเมื่อเราสมัครเป็นสมาชิกหรือว่า member เรียบร้อยแล้วเราก็มาเลือกในเรื่องของตำแหน่งนะครับหรือว่าแพ็กเกจของ ทางบริษัทคือเลือกรับในเรื่องของรายได้ว่าเราอยากได้น้อยอยากได้มากนะครับมันอยู่ที่ความต้องการของเรานะในแพ็กเกจแรกนะครับหรือว่าตำแหน่งที่1ก็คือตำแหน่งบรอนซ์นะครับ 1,000 PV หรือ คะแนนนะครับ PV ก็คือ Point Value ทีนี้นะครับ สามารถที่จะสร้างรายได้นะก็คือ สูงสุดเต็มแม็กซิมัม 7,500 บาทต่อวัน เดือนหนึ่งก็คือ 225,000 บาท ทีนี้นะฮะตำแหน่งที่2ก็คือตำแหน่ง Silver ก็คือ 3,000 PV รับรายได้ เต็มแม็กซิมัมวันละ 12,500 เดือนหนึ่งสูงสุดก็คือ 375,000 บาทแต่ตำแหน่งที่2นี้มีเงินคืนในระบบ อยู่ที่400 บาท นี่คือยอดยังไม่หักภาษีและค่าโอนนะครับตำแหน่งที่3ครับนั่นก็คือตำแหน่งโก ตำแหน่งโกนี่คือ 5,000 PV รายได้ สูงสุดก็คือวันละ 20,000 เดือนหนึ่งก็คือเดือนละ 600,000 บาทตำแหน่งนี้มีเงินคืนอยู่ที่800 บาทและตำแหน่งที่ดีที่สุดก็คือ เป็นที่ยอดฮิตมากๆก็คือตำแหน่งที่4ครับเป็นตำแหน่งไดมอนด์หรือตำแหน่งเพชรตำแหน่งนี้คือเกี่ยวผลประโยชน์ได้ตลอดชีพ1,000 คะแนนครับรายได้ต่อวันวันละ 30,000 แล้วก็ เต็มแม็กซิมัมต่อเดือนแล้วครับเดือนละ 900,000 บาทและมีเงินคืน อัตโนมัติ นะอยู่ที่ 1,200 บาทอย่างนี้สามารถรับรายได้ที่เยอะมากๆหลายคนที่เข้ามาสู่ธุรกิจนี้ตัดสินใจแค่ครั้งครั้งเดียวครับสามารถที่จะสร้างรายได้แบบก้าวกระโดดคนอาจจะมีนะภาระหนี้สินที่เยอะตำแหน่งนี้ผมว่าเหมาะมากๆตำแหน่งทางธุรกิจของบริษัท Big Sun Alpha Line ก็มีทั้งหมด4 แพ็กเกจหรือว่า4ตำแหน่งเพียงเท่านี้มันอยู่ที่ความพร้อมของท่านว่าท่านจะเลือกตำแหน่งไหนแต่ว่าข้อดีนะครับของแผน ทางธุรกิจของบริษัท Big Sun Alfaline ก็คือสามารถที่จะ top up หรือว่าอัปเกรดได้ตลอดนะครับไม่มีระยะเวลานะอยู่ที่ความพร้อมแต่ถ้าจะให้ดีนะวันนี้นะครับผมว่าแน่นอนครับ ถ้าจะรอความพร้อมมันไม่มีความพร้อมในโลกนี้นะครับแค่ท่านตัดสินใจว่าท่านเลือกตำแหน่งดีที่สุดว่าอย่างน้อยเวลาเราทำตลาดมันจะหนึ่งเรามีสินค้าการทำตลาดมันก็ง่ายสองนะเวลาเรามีองค์กรเรามีทีมงานบางครั้งบางทีการที่เราตัดสินใจลงตำแหน่งใหญ่ นะมันจะช่วยในเรื่องของการ support การทำตลาดที่ง่ายขึ้นต่อองค์กรของท่าน ผมว่าทางที่ดีก็คือตำแหน่งนี้นะตัดสินใจเลยและลำดับต่อไปครับในเมื่อเราเลือกแพ็กเกจนะครับหรือว่าตำแหน่ง4ตำแหน่งละนะ ทั้งหมดนะครับไม่ว่าท่านจะเลือกตำแหน่งไหนก็ตามนะท่านสามารถรับรายได้5ช่องทางรวยนะมาดูครับ